สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้สิมาเฮ็ดอัน rock cake เอาลืมถอดแว่นตอนละเขาสิว่าเฒ่า อัน <coughs> สิมาเฮ็ด rock cake ไว้กินกับ กาแฟกับชายามมื้อเช้าเนาะเค้กง่ายๆ กับอัน ตู้อบลมร้อน แบบง่ายๆกันเลย เดี๋ยวตัดอันนี้ก่อน ขั้นตอนแรก แป้งอเนกประสงค์เนาะค่ะ บ่ใส่แว่นก็บ่ได้เว้ย แป้งอเนกประสงค์225 กรัม เดี๋ยว
Should have got paper.
อันนี้ เนยจืด เนยจืดเฮาก็ได้มาแล้วเฮาไปเอาใส่ในไมโครเวฟ ให้มัน ละลายแล้วเฮาก็สิเอามา ผสมแป้งเนาะค่ะเนาะเอาเฮ็ดแป้งให้มันเป็นหลุมค่อยๆค่อยๆเทไข่ลงแล้วก็เฮาก็ค่อยๆคนเอา ผสมแป้ง ให้เข้ากับเนยเรียบร้อย ใส่เบิดเลย เนยจืดนี่110 กรัมเลยค่ะ110 กรัม เอามาผสมกับแป้งให้มันเรียบร้อย ส่วนไข่กับน้ำตาล เฮาก็ตีให้มันเข้ากันเพราะว่าสิได้น้ำตาลสิได้ละลายก่อนสิเอามาใส่ ไข่กับน้ำตาล เฮาตีใส่กันเรียบร้อยแล้วหลังจากที่เฮา ผสมแป้งให้มันเข้ากันกับเนยเรียบร้อยแล้ว มันก็สิเป็นลักษณะนี้เด้อค่ะนี่ลักษณะนี้แล้วเฮาก็ใส่ไข่ไปเลย ใส่ไข่กับน้ำตาลกับนมลืมบอกไปว่ามันมีนมน้ำนม3 ช้อนโต๊ะ น้ำตาล55 กรัมนม3 ช้อนโต๊ะแล้วก็ไข่ขนาดกลาง1ไข่1ลูก ขนาดกลาง เฮามาคนตีใส่กันให้มันเรียบร้อยแล้วก็เฮาก็มาใส่ รอไว้อ่ะใส่ให้หมดไปเลย ซินนามอน1ช้อนชาด้วยค่ะซินนามอน บ้านเฮาเอิ้นอีหยังว่าลืมเด้อบัดนี้ อย่าสว่ากันเด้อลืมชื่อมัน ลืมชื่อไทยบ้านเฮาเอิ้นอีหยังบ่ลืม เข้ากันเป็นก้อนดีหรอกมันเป็นลักษณะนี้ค่ะมันเป็นจังซี่แล้วก็ เฮาก็สิใส่ ไอ้พวกเนี่ย อันนี้เขาเอิ้นเปลือกส้มกับ เขาเอิ้นอิหยังกะ ลูกเกดติ ใส่ไปเลยค่ะ150 กรัม ก็นวดให้เข้ากัน อันนี้เพิ่นบ่ต้องการนวดโดน นวดแป๊บเดียว เข้ากันดีแล้วเฮากะ เอามา ตัดแบ่งก่อนมัน เตรียมเตา นี่ค่ะผลงานของ Rock cake ที่เฮาเฮ็ดเดี๋ยวเด้อจัดใส่จานก่อน เป็นยังไงค่ะผลงาน Rock cake น่ากินบ่ อุ๊ย ตอนนี้มันยังนิ่มอยู่มันยังบ่ทันเฮ็ดได้ แค่นี้ล่ะ เนาะเอาไว้ก่อนเดี๋ยวรอให้มันเย็น เอาเดี๋ยวนี้ อย่า Rock cake ง่ายๆสไตล์ยายแดง